นี่น่าจะเป็นครั้งแรกมั้งคะในรอบเป็นปีอ่ะเออน่า
เจอ กลับมาจากจีน
ปกติแล้วเวลาพี่บี้ไปจีนนี่ไปกี่วันกี่เดือนกี่ปี
จะเป็นครั้งแรก
ล่าสุดก็ไปปีหนึ่งอะ
ปีหนึ่งค่ะ
ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะไปเดี๋ยวอาจจะไปก็เอ่อรอบนี้อาจจะไปสักสามเดือนเพราะว่าไม่ต้องกักตัวนานเหมือนเมื่อก่อนละ
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วก็เดี๋ยวก็จะบินแล้ว อืม
ใช่
ใช่
อ่ะแล้วเราเราเวลาเราเวลาบี้ไปเรากิบไปหาไหม
ไม่ได้ไปค่ะ
เพราะว่า
ก็ปีหนึ่งก็ห่างกันเลยปีหนึ่ง
คือห่างกันแบบปีหนึ่งเลยไม่มีแวะกลับมาหรือ
ปีหนึ่งเลยไม่มีไม่มี
ใช่
อุ้ยตายแล้ว
ค่ะไม่มีเลยใช่
ห่างกันสัก
เอาไม่ร้องเพลงจ้าโดนลิขสิทธิ์จ้าโดนลิขสิทธิ์จ้าลูก ยังไงคะ เชื่อใจได้ไหมคะ
ไม่มันไม่มีอะไรต้องไม่เชื่อใจอยู่แล้วเพราะว่ามันไม่รู้จะตอบยังไงก็รักรักกันมากเลย
อืม
ไม่จริงๆมันไม่รู้จะตอบอะไรเพราะว่าเข้าใจว่าคือเราก็เราลูกก็มีแล้วแล้วก็ยังไงเราก็เป็นครอบครัวแล้วก็รักภรรยาอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีอะไรว่าแบบเชื่อใจไม่เชื่อใจอยู่แล้ว
เอาจริง เอาจริงๆผัวเริ่มนึกคำไทยไม่ออกอันนี้กิ๊บพูดเลย
สอนภาษาจีนนะ
ผัวเริ่มพูดภาษาไทยงงๆแล้วนิดนึงเพราะว่าแบบนางอยู่จีนนานอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆบ้านเราไม่ค่อยมีอะไรแบบบี้ก็ไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบทำตัวให้เชื่อใจได้อยู่แล้วแล้วก็แล้วก็อย่างเราเราอยู่ตรงนี้เราก็ทำหน้าที่ของเราเนาะดูแลลูกแล้วก็กิ๊บคิดว่าถ้าพื้นฐานความรักความเอาใจใส่กันมันแน่นอะมันก็มันก็ไม่มีอะไรที่น่าจะ ก็จริงๆอ๋อ
ไม่จริงผมต้องขอบคุณเขามากกว่าเพราะว่าผมเชื่อว่ามันไม่ค่อยมีภรรยาที่ไหนที่จะยอมให้สามีไปทำงานเป็นปีอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาต้องเหนื่อยดูแลงานที่นี่แล้วก็ลูกที่นี่ผมต้องขอบคุณเขามากกว่า
ไม่
บัญชีเราดูแลใช่ป่ะ
เออจริงๆคิดว่าเขามีฝันไงแล้วเขามีศักยภาพเนาะเราก็อยากจะให้เขาได้ใช้ศักยภาพของเขาได้อย่างเต็มที่แล้วก็เขาไปแล้วมันปังอ่ะแล้วมันดีอ่ะเราก็อยากให้เขาไปเนาะ แล้วก็รู้สึกว่าคนเราทุกคนถึงแม้จะแต่งงานเป็นสามีภรรยากันแล้วก็ตามทุกคนจะยังมีมุม มีความต้องการมีสิ่งที่ตัวเองอยากทำอยู่การแต่งงานไม่ใช่การที่เฮ้ยทุกอย่างต้องมาจบแล้วหยุดอยู่ตรงนี้คิดว่ามันเป็นการเริ่มต้นในชีวิตในหลายๆแขนง
อย่างเมื่อตอนต้นที่กิฟบอกว่าเพราะเขาอยู่ที่นั่นเรื่องของการวางตัวเรื่องของสื่อมันลำบากขนาดไหน
อืม ค่ะ ค่ะ สำหรับกิ๊บกิ๊บไม่ลำบากเพราะกิ๊บอยู่ฝ่ายบุคคลของร้าน Bar of Beauty นะคะค่อนข้างจะรู้การไกล่เกลี่ยเป็นอย่างดี คือกิ๊บจะปกติคือเราก็แค่อาจจะมีบางอย่างที่พูดได้พูดไม่ได้คิดเป็น private บ้างหรืออะไรที่ได้ก็โอเคแต่กิ๊บค่อนข้างใช้ชีวิต ปกตินะทั่วไปกิ๊บไม่รู้สึกว่าชีวิตของเรามีอะไรที่ต้องปกปิดปิดบังหรือเป็นอะไรที่ไม่ดีแล้วก็เราสองคนค่อนข้างใช้ชีวิตเซฟอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย เออกิ๊บก็เลยรู้สึกว่าเออก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากแต่อาจจะมีบางอย่างที่แบบว่าเออ เก็บไว้บ้างอะไรอย่างเงี้ยมีมีถ้าถ้าทุกคนสังเกตก็จะเห็นว่าเออมันการโพสต์รูปการออกมาทำงานใช้ชีวิตทุกอย่างมันจะคัดกรองมากขึ้นมันจะมีการระวังมากขึ้นก็เพื่อ support เขาเราก็เป็นภรรยาเนาะเราก็มีหน้าที่ที่จะ support สามีอยู่แล้ว